ความลับที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้กับ map Brookhaven หนึ่งเลยคือในใน map Brookhaven มีโดรน ก่อนแรกให้เราทำการกดไปที่รูปบ้านสอง แล้วก็ดูที่เลขตรงนี้นะครับ ให้มันกลายเป็นเลขสามสิบนะครับ จุ๊บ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 ถ้ากลายเป็นเลขสามสิบแล้วให้ว่ายให้ว่ายมาครับ ถ้ามีเสียงหมาขอโทษด้วยครับผมเลี้ยงหมา งั้นเดี๋ยวรอให้มันตอนเช้าก่อนนะครับ ตอนนี้ตัดคลิป โอเคครับ ตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วครับนะครับ งั้นก็ต่อไปให้เราทำการ เอ๊ะเดี๋ยวทางไหนนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทางไหน ให้เราทำการขึ้นภูเขาลูกนี้ครับ ภูเขาลูกที่ผมกำลังมองอยู่ครับ ให้ขึ้นไปครับ วิธีทาง วิธีการขึ้นอืม อืม ให้เรามาที่ ทางที่เป็นเนิน เนินแบบเนินเขาแบบนี้นะครับ แล้วต่อไป ต่อไปให้ทำการขึ้นไปให้ถึงยอดครับ งั้น เศษรถมาเลยกันวิ่ วิ่ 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 โอ้ยติดติดติด ขึ้นเขาไปเลย พุ่งทะยานไปข้างหน้า ครับยาว กระโดด แล้วก็ ทำการเดินมาให้ถึงโซนสีขาวนะครับ แล้วก็เดินมา กระโดดลงไปครับ แล้วก็มันก็จะมีทางแบบนี้ครับ ให้ทำการขึ้นไปแล้วหารั้วนะครับ ถ้าเจอรั้วแล้วก็ทำการเดินไปตามรั้วเลยครับ แล้วก็ทุกคนเจอทางขาดแบบนี้ให้เดินเข้าไปครับ แล้วก็ ทุกคนก็จะเจอโดรน และสามารถขี่มันได้ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็วิธีลง มันจะมีปุ่มจัมป์อยู่นะครับ ให้กดปุ่มจัมป์ที่เป็นสีขาวๆข้างล่างนะครับ โอ้โคตรเท่ ไปลงต่อแป๊บนึง อุ้ย บุ่ม ข้อที่สองครับท่าเต้นที่ทุกคนอาจที่มือใหม่อาจจะยังไม่รู้ครับ ข้อแรก ท่าเต้นแรก W O L F Wolf ก็จะกลายเป็น หมาป่านะครับ แล้วก็เราก็จะเต้นท่าแบบนี้ครับ ต่อไป ถ้าพิมพ์ทำคำว่า A F K ทุกคนก็จะได้ท่าแบบนี้มาครับ ต่อไปทุกคนพิมพ์คำว่า ต่อไปให้ทุกคนพิมพ์คำว่า A I D A N L E E Wolf ทุกคนก็จะได้ท่าแบบนี้มาค่ะนะครับ และท่านี้ยังสามารถใช้กับ จักรยานยนต์ได้อีกครับ วี วี เป็นอะไรที่แปลกมากเลย วี วี การจรา การจราจรประเทศไทย วี โอเค ต่อไปข้อที่สาม มันถ้าเราถ้าสมมุติว่าเราโดนจับนั่งรถเข็นและเราโดนจับเข้าไป ในคุก แบบ โดนจับเข้าไปในคุกแล้วโดนขังแบบเนี้ย วิธีออกมันมีอยู่นะครับ เอ้ยเดี๋ยวขอเพิ่มแสงแป๊บ วิธีออกก็คือ ทุกคนเห็นท่อที่อยู่ข้างบนนี่ไหมให้ทำการกระโดดเข้าไปในท่อ แบบนี้เลยเอาเดี๋ยวเอาเอาเอา โอ้ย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  เดี๋ยวถ้ากระโดดครับงั้นเดี๋ยวขอเวลากระโดดเข้าไปในท่อแป๊บนึง วิเอาเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยโอเคถ้าทุกคนเข้ามาในท่อได้แล้วทุกคนจะเห็นแสงสว่างให้ทำการเดินลงไปแล้วมันจะเป็นทางออกของคุกนะครับ นี่แหละครับ อันนี้เสริมนะครับ ทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่าไฟจราจรเนี่ย มันจะเปลี่ยนมันสามารถเปลี่ยนไฟเองได้ครับ เขาไม่ได้เอามาตั้งโชว์เนี่ยเนี่ยเขาเปลี่ยนแล้วครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเปลี่ยนแล้ว นี่อันนี้ก็จะเป็นแดงส่วนนี้ก็จะเป็นเขียว นี่แหละครับ ต่อไป งั้น ข้อที่ สี่คือถุงอันนี้บั๊กนี้อยู่มานานแล้วแล้วนะครับก็คือบั๊กที่ถุงไฟไหม้นะครับ ให้ทุกคนทำการ หยิบระเบิดมา อันนี้มือใหม่อาจจะยังไม่รู้ครับวางระเบิดลงไป ก็ระเบิดตูม ก็สามารถหยิบถุงออกมาแล้วมันก็จะกลายเป็นถุงไฟไหม้ครับ จะเป็นโกโก้ขัน โอเคถือว่าไม่มีอะไรเลื่อนไปละ อืมไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆ ต่อไปทุกคนครับ ทุกคนเคยเกิดมาแล้วแปลงร่างกันเป็นตัวละครเก่าของเราไหมครับ วิธีแก้ง่ายๆเลยคือ กดเข้าไปในรูปแบบนี้แล้วก็กดที่ตัวละครเรากดไปที่คนเสื้อสีส้มนะครับแล้วกดที่ตัวละครเราแล้วก็ กด เขียวครับ แล้วก็จะแปลงร่างเป็นตัวละครที่เรากำลังใช้อยู่นะครับ นั่นแหละง่ายๆเลยครับ ต่อไปอืม ต่อไปมือใหม่ต่อไปทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ นี่เข้ามาในนี้ครับ แล้วก็ สาวตามจีบว่ะ ต่อไป กดที่รูปตึกหรือกดที่รูปนี้ก็ได้ครับ กดเข้าไปแล้วกระโดดเข้าไปเลย แล้วมันก็จะมีทางต่อนะครับ มัสมิมงคล โป้งเน่งโป้งโป้งเน่ง ต่อไปมันก็จะมีทางแบบนี้นะครับนี่แหละครับ ต่อไปมันจะมีตรงน้ำพุนี่นะครับ นี่นี่ครับ น้ำพุนี่ถ้าเข้าไปมันก็จะเป็นแบบ มีคนอยู่ใต้น้ำพุแต่คนจากภายนอกจะไม่สามารถมาได้นะครับ ต่อไป อืม วิธีออกใช่ไหมครับกดปุ่มเขียวๆครับ แล้วมันก็จะออกได้แบบนี้เลยครับ <coughs> โอ๊ย ต่อไป ทุกคนเคยสังเกตไหมครับ ถ้า ในโรงในโรงพักหรือใน ในโรงพักหรือใน ที่นอนในโรงพักหรือที่นอนใน ที่อะไรวะเนี่ยที่นอนในโรงพักหรือที่นอนใน ในสถานีดับเพลิงครับมันสามารถมันไม่สามารถนอนได้เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรมันวิ่งตรงนั้นวะว่าการจราจรประเทศไทยวะ งั้น จุ๊บ จุ๊บ ตอนนี้แปลงร่างจะเป็นหมาป้าด้วยได้ เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ อืมต่อไปครับ อันนี้อันนี้มือเก่าอาจจะรู้แล้วนะครับแต่มือใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับก็คือเราสามารถวางทะลุกำแพงได้ ก็คือไปบุกบ้านคนอื่นนั่นแหละแต่ให้แต่ต้องให้หมอนเนี่ยมันไปมันเข้าไปในกำแพงก่อนนะครับนี่แล้วก็เราก็เข้าไปนอนแล้วก็ก็ออกมาได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วกระโดดออกเตียงได้เลยครับ นี่ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้าบ้านไหนที่มันล็อกประตูออกไม่ได้ อี อี ออกประตูไม่ได้ โดนขัง <coughs> งั้นขอตัดจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ลาก่อย